สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้สิพาไปแวะชมตลาดโบ้เบ้ของบุรีรัมย์เด้อจ้า เปิดขึ้นใหม่จ้า นี่ค่ะกำลังเดินเข้าในร้านเนาะ อันเสื้อแขนยาวเด็กน้อยจ้ะ มีแบบแบบมากมายเลยจ้ะนี่เทิงเสื้อกีฬา แล้วก็เสื้อการ์ตูน คิตตี้ มิกกี้เมาส์ หมีพูห์ เสื้อแบบธีมอ่า พยาบาล ตำรวจ มีหมดเลยค่ะเนี่ย เสื้อเด็กน้อย เสื้อกันหนาวค่ะ ราคาก็บ่แพงจ้ะนี่ค่ะ มีเลกกิ้งเด็กน้อย นี่ค่ะ เสื้อผ้าเด็กน้อยเป็นเป็นผ้านุ่มๆนี่ค่ะ เต็มเลยค่ะนี่ค่ะ ชุดละบ่กี่บาทเองจ้ะถูก นี่ค่ะ เข้าไปในร้านค่ะก็สิมีพวกเสื้อสีสันอ่าหลากหลายจ้ะ ชุดกระโปรงเด็กน้อยจ้ะนี่ค่ะ ร้านบักใหญ่เลยจ้ะอยู่อั่นเส้นรอบเมืองของบุรีรัมย์จ้ะ นี่ค่ะ เข้าไปก็สิมีเข็มขัด ชุดนักเรียนจ้ะ เสื้อผ้าเด็กแรกเกิดก็มีจ้ะ ขายเป็นยกโหล ขายเป็นเซตจ้ะ